การปลูกป่าเนี่ยพระองค์ท่านก็รับสั่งออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะปลูกป่าคือปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็แล้วแต่ ก็ปลูกแซมในพื้นที่ป่านั้นอย่าไปปอกเปลือกพืชหรือต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะสูญหายไป และต้นไม้ที่ไปปลูกนี่ก็อาจจะไม่ขึ้นด้วยคือไปปอกเปลือกนี่พระองค์ท่านไม่ทรงเห็นด้วยเลยแต่ก็รับสั่งว่าอย่าไปปอกเปลือกมันไอ้นี่เป็นคำศัพท์ที่ลึกซึ้ง ท่านก็มีที่ที่ได้รับการน้อมเกล้าถวายมาแปลงหนึ่ง ที่จังหวัดราชบุรีทั้งหมดในส่วนใหญ่จะเป็นดินลูกรังทั้งนั้น นะปลูกหญ้าก็ไม่ขึ้นแต่มีสภาพป่าเล็กป่าต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยคือป่าที่มัน เสื่อมโทรมไป ท่านก็รับสั่งว่าท่านจะทำป่า แล้วท่านก็รับสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยไว้เฉยๆ แล้วพื้นที่ที่มันเป็นลูกดินลูกรังเกิดการกัดเซาะท่านก็ให้เอาหญ้าแฝกไปปลูก หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินปรากฏว่าประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ เจ็ดปีผ่านมา ต้นไม้ที่มันเล็กๆน้อยๆหรือมันไม่เกิดพัฒนาตัวเองขึ้นมา เป็นป่าที่เรียกว่าเห็นกันด้วยตานี่เปลี่ยนแปลงไปแล้วหน้าดินที่มันมีแต่ดินลูกรังนี่ก็มีหน้าดินขึ้นจากไอ้ใบไม้จากอะไรมันทับถมกันไอ้นี่จึงพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าจะทำป่า นะครับปล่อยมันเถอะ ระบบนิเวศดังเดิมเข้ามามันก็จะกลับคืนได้ตามธรรมชาติ เพราะว่าประเทศไทยมีปัญหาแต่พอเห็นปัญหาพอเห็นปัญหา แล้วก็อะไรล่ะห่วงใยประชาชนห่วงใยบ้านเมืองท่านก็ต้องทำงานท่านก็รับท่านก็รับสั่งว่าท่านสนุกท่านมีความสุขที่ทำงาน นะครับเพราะนั้นนี่นี่คือ พระมหากษัตริย์ของของเราอ่ะของประเทศไทย พวกเราที่เป็นข้าราชการที่มีหน้าที่ในการทำงานโดยเฉพาะเนี่ย เราก็ เห็นเห็นท่านทำงานหนักเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่